เชื่อเรื่องงมงายแต่ก็ไม่ปฏิเสธว่ามันเพิ่มสีสัน ให้กับการผจญภัยครั้งนี้ทันใดนั้นน้ำหน้า ถ้ำเริ่มกระเพื่อมแรงขึ้นมีฟองอากาศผุดขึ้นมาจากก้นลำธารชายคนนั้นตาเบิกกว้างมือเกร็งจับคันเบ็ดแน่นกว่าเดิม เขาเห็นเงาดำใหญ่โตเคลื่อนไหวช้าๆจากภายในถ้ำมันคือชิงไฟฟ้ายักษ์ย้ายมันว่ายออกมาอย่างช้าๆหัวแบนๆยื่นออกมาจากปากถ้ำตาเล็กๆสีดำสนิทจ้องมองเหยื่อด้วยความหิวโหยปากกว้างที่มีฟันคมซ่อนอยู่ข้างในอ้าออกเล็กน้อยมันว่ายวนรอบเหยื่อสัมผัสได้ถึงการสั่นสะเทือนในน้ำชายคนนั้นรู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญเขาต้องรอให้ มันกลืนเหยื่อเข้าไปทั้งหมดก่อนจึงจะดึงคันเบ็ดชิงไฟฟ้าพุ่งเข้าใส่กบอย่างรวดเร็วปากงับเหยื่อเข้าไปเต็มคำสายเอ็นตึงขึ้นทันทีชายคนนั้นดึงคันเบ็ดอย่างแรงเพื่อให้ตะขอกินเข้าไปในปากของมันการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นชิงไฟฟ้าดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งร่างกายยักษ์ใหญ่บิดไปมาสร้างคลื่นน้ำกระจายไปทั่วลำธารน้ำสาดกระเซ็นใส่ตัวชายคนนั้นจนเปียกโชกเขายึดคันเบ็ดไว้สุดแรงมือทั้งสองข้างเจ็บปวดจากแรงดึงแต่เขาไม่ยอมปล่อยชิงไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาเพื่อป้องกันตัวประกายไฟฟ้าวาบขึ้นในน้ำทำให้ชายคนนั้นรู้สึกชาไปทั้งแอร์ ขนแต่เขาเตรียมตัวมาดี โดยสวมถุงมือยางหนาที่ป้องกันกระแสไฟได้ส่วนหนึ่งเขากัดฟันสู้ต่อดึงสายเอ็นให้ตึงยิ่งขึ้นเพื่อลากมันออกจากถ้ำชิงไฟฟ้าพยายามว่ายกลับเข้าไปในถ้ำเพื่อใช้หินเป็นที่กำบังแต่ชายคนนั้นไม่ยอมเขาเดินถอยหลังช้าๆลากมันออกมาสู่พื้นที่เปิดโล่งข้างลำธารมีหินก้อนใหญ่ที่เขาสามารถใช้เป็นจุดยึดได้เขาผูกสายเอ็นเข้ากับหินก้อนนั้นเพื่อช่วยทุ่นแรงการต่อสู้ดำเนินไปนานหลายนาทีเหงื่อไหลอาบใบหน้าของเขาตาแดงก่ำ จากความเหนื่อยล้าแต่ความมุ่งมั่นในดวงตายังคงลุกโชนชิงไฟฟ้ายักษ์ย้ายเริ่มอ่อนแรงลง การดิ้นรนช้าลงกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาก็อ่อนลงตามชายคนนั้น เห็นโอกาสเขาดึงมันขึ้นมาบนฝั่งอย่างรวดเร็วร่างกายยักษ์ใหญ่ของมันนอนนิ่งบนพื้นหินเมือกเหนียวไหลเยิ้มออกมาเขาใช้มีดที่พกติดตัวตัดสายเอ็นและถอดตะขอออกจากปากมันอย่างระมัดระวังชิงไฟฟ้ายังมีชีวิตแต่หมดแรงที่จะต่อสู้เขานั่งลงข้างๆมันหายใจหอบถี่มองดูผลงานของตนด้วยความภาคภูมิใจป่าดงดิบรอบตัวยังคงเงียบสงบลำธารไหลต่อไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับชายคนนั้นนี่คือชัยชนะที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิตเขาคิดถึงการนำมันกลับหมู่บ้านเพื่อเลี้ยงฉัก ลองกับเพื่อนฝูงเนื้อชิงไฟฟ้าที่ปรุงสุกจะเป็นอาหารเลิศรสและหนังของมันสามารถนำไปทำเครื่องมือต่างๆได้แต่ก่อนอื่น เขาต้องพักผ่อนสักครู่เพื่อฟื้นแรงท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องลงมาทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นเขายิ้มให้กับตัวเองนี่คือชีวิตของนักผจญภัยตัวจริงในป่าดงดิบอันลึกลับที่ปกคลุมไปด้วยหมอกควันยามเช้าชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมฝั่งลำธารที่ไหลเชี่ยวกรากน้ำใสสะอาดสะท้อนแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณที่สาดส่องลงมาผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้หนาทึบเขาเป็นชายวัยกลางคนผิวคล้ำกร้านจากแดดและลมร่างกายกำยำแข็งแรงจากการผจญภัยในธรรมชาติมาหลายปีผมดำยาวยุ่งเหยิงผูกมวยหลวมๆที่ด้านหลังเสื้อแขนสั้นสีน้ำเงินเข้มเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและละอองน้ำจากลำธารกางเกงขาสั้นสีเทาเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากกิ่งไม้ และหินชาเพลินจากการเดินทางเขายืนนิ่งราวกับรูปปั้นหินสายตาจดจ่อไปยังปากถ้ำหินที่ซ่อนตัวอยู่ข้างลำธารถ้ำเหล่านั้นเป็นโพรงธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำมานับพันปีหินผิวเรียบลื่นปกคลุมด้วยตะไคร่เขียวชอุ่มบางจุดมีเถาวัลย์เลื้อยคลุมจนดูเหมือนประตูสู่โลกใต้ดินลำธารไหลผ่านหน้าถ้ำสร้างเสียงครวญครางเบาๆเมื่อน้ำกระทบ หินกลิ่นคาวดินและน้ำจืดลอยคละคลุ้งในอากาศทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายที่ซ่อนเร้นชายคนนั้นถือคันเบ็ดทำจากไม้ไผ่ที่เขาเหลาเองมันยาวประมาณสองเมตรปลายคันติดตะขอเหล็กคมกริบที่เขาหลอมเองจากเศษโลหะที่พบในป่าสายเอ็นที่ผูกติดตะขอทำจากเส้นใยธรรมชาติที่ถักทออย่างแน่นหนาเหยื่อที่ห้อยอยู่ปลายตะขอคือกบตัวเล็กที่ยังมีชีวิตมันดิ้นรนเบาๆเพื่อดึงดูดเหยื่อเป้าหมายของเขานั่นคือชิงไฟฟ้ายักษ์ย้ายสัตว์ประหลาดแห่งลำธารที่อาศัยอยู่ในถ้ำหินเหล่านี้ชิงไฟฟ้ายักษ์ย้ายตัวนี้ไม่ใช่ชิงธรรมดามันมีขนาดใหญ่ โตราวกับงูยักษ์ยาวกว่าแปดฟุตผิวหนังสีเทาเข้มปกคลุมด้วยเมือกเหนียวที่ช่วยป้องกันตัวจากศัตรูมันมีอวัยวะพิเศษที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้สูงถึงหลายร้อยโวลต์เพียงพอที่จะช็อกสัตว์ใหญ่ ให้สลบหรือแม้กระทั่งฆ่ามนุษย์ได้ในพริบตาชายคนนั้นรู้ดีถึงอันตรายนี้เพราะเขาเคยเห็นเพื่อนนักผจญภัยถูกช็อกจนหมดสติมาแล้ว แต่ความท้าทายนี้ยิ่งทำให้เขาหลงใหลเขาเชื่อว่าการจับชิงไฟฟ้ายักษ์ย้ายตัวนี้จะนำมาซึ่งชื่อเสียงและรางวัลจากหมู่บ้านใกล้เคียงเขายืนรออย่างอดทนมือจับคันเบ็ดแน่นขณะที่เท้าทั้งสองข้างยึดเกาะพื้นหินที่ลื่น เพื่อป้องกันการล้มเมื่อเกิดการต่อสู้เขาโยนเหยื่อลงไปในน้ำหน้าปากถ้ำเหยื่อกบดิ้นรนสร้างคลื่นกระเพื่อมเบาๆบนผิวน้ำเสียงน้ำกระเซ็นดังขึ้นเล็กน้อยท่ามกลางความเงียบสงบของป่าชายคนนั้นหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวที่ผสมปนเปกันเขานึกถึงตำนานที่เล่าต่อกันมาว่าชิงไฟฟ้ายักษ์ย้ายเหล่านี้เป็นผู้พิทักษ์แห่งลำธารใครที่จับมันได้จะได้รับพลังวิเศษแต่หากล้มเหลวก็อาจต้องสังเวยชีวิตเขาไม่เชื่อเรื่องงมงายแต่ก็ไม่ปฏิเสธว่ามันเพิ่มสีสันให้กับการผจญภัยครั้งนี้ทันใดนั้น น้ำหน้าถ้ำเริ่มกระเพื่อมแรงขึ้นมีฟองอากาศผุดขึ้นมาจากก้นลำธารชายคนนั้น ตาเบิกกว้างมือเกรงจับคันเบ็ดแน่นกว่าเดิม เขาเห็นเงาดำใหญ่โตเคลื่อนไหวช้าๆจากภายในถ้ำมันคือชิงไฟฟ้ายักษ์ย้ายมันว่ายออกมาอย่างช้าๆหัวแบนๆยื่นออกมาจากปากถ้ำตาเล็กๆสีดำสนิทจ้องมองเหยื่อด้วยความหิวโหยปากกว้างที่มีฟันคมซ่อนอยู่ข้างในอ้าออกเล็กน้อยมันว่ายวนรอบเหยื่อสัมผัสได้ถึงการสั่นสะเทือนในน้ำชายคนนั้นรู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญเขาต้องรอให้มันกลืนเหยื่อเข้าไปทั้งหมดก่อนจึงจะดึงคันเบ็ดชิงไฟฟ้าพุ่งเข้าใส่กบอย่างรวดเร็ว ปากงับเหยื่อเข้าไปเต็มคำสายเอ็นตึงขึ้นทันทีชายคนนั้นดึงคันเบ็ดอย่างแรงเพื่อให้ตะขอกินเข้าไปในปากของมันการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นชิงไฟฟ้าดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งร่างกายยักษ์ใหญ่บิดไปมาสร้างคลื่นน้ำกระจายไปทั่วลำธารน้ำสาดกระเซ็นใส่ตัวชายคนนั้นจนเปียกโชกเขายึดคันเบ็ดไว้สุดแรงมือทั้งสองข้างเจ็บปวดจากแรงดึงแต่เขาไม่ยอมปล่อยชิงไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาเพื่อป้องกันตัวประกายไฟฟ้าวาบขึ้นในน้ำทำให้ชายคนนั้นรู้สึกชาไปทั้งแขนแต่เขาเตรียมตัวมาดี โดยสวมถุงมือยางหนาที่ป้องกันกระแสไฟได้ส่วนหนึ่งเขากัดฟันสัก หูต่อดึงสายเอ็นให้ตึงยิ่งขึ้นเพื่อลากมันออกจากถ้ำชิงไฟฟ้าพยายามว่ายกลับเข้าไปในถ้ำเพื่อใช้หิน เป็นที่กำบังแต่ชายคนนั้นไม่ยอมเขาเดินถอยหลังช้าๆลากมันออกมาสู่พื้นที่เปิดโล่งข้างลำธารมีหินก้อนใหญ่ที่เขาสามารถใช้เป็นจุดยึดได้เขาผูกสายเอ็นเข้ากับหินก้อนนั้นเพื่อช่วยทุ่นแรงการต่อสู้ดำเนินไปนานหลายนาทีเหงื่อไหลอาบใบหน้าของเขาตาแดงก่ำจากความเหนื่อยล้าแต่ความมุ่งมั่นในดวงตายังคงลุกโชนชิงไฟฟ้ายักษ์ย้ายเริ่มอ่อนแรงลงการดิ้นรนช้าลงกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาก็อ่อนลงตามชายคนนั้นเห็นโอกาสเขาดึงมันขึ้น นำมาบนฝั่งอย่างรวดเร็วร่างกายยักษ์ใหญ่ของมันนอนนิ่งบนพื้นหิน